และปอเปี๊ยะพัสนันสุวรรณกาสกุล Road to Miss เอาจริงนะ เป็นการออกจาก comfort zone ครั้งแรกในชีวิตเลย แล้วก็เป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนเนี่ยเชียร์ให้ทำมานานมาก ลูกแม้กระทั่งลูกเพจเองคนรอบข้างเองนะคะ ก็อยากให้ปอเปี๊ยะลองทำสิ่งนี้แต่วันนี้แบบเริ่มต้นแล้วค่ะ ไม่ตื่นเต้นเลยตอนแรกคิดว่าจะตื่นเต้นนะคะ ถึงสตูแล้วค่ะ น้ำท่วม ลงยังไงดี ก้าวแรกนะคะ ของการเป็นนางงามง่ายๆเลยค่ะขอบคุณพี่คนขับมากๆนะคะ เดี๋ยวหนูให้ห้าดาวแล้วให้ทิปด้วยนะคะพี่ อ่ะ ถึงแล้วนะคะ สตูของการถ่ายงานวันนี้นะคะมงลงสตูดิโอนั่นเองค่ะ ใครเอ่ย ใครบีบแตรใส่ฉัน ใครอ่ะ อ่าช่างภาพ ยังไงคะ ได้ข่าวว่าจะได้เงินสิบล้าน จากอะไรนะ อ่ะ มาถึงก็เจอพญานาคเลยนะคะ ก็ขออนุญาตไหว้ก่อน ตอนนี้นะคะบอกไปก็ไหว้พญานาคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกอย่างผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ว่าทีมงานเนี่ยมีใครบ้างนะคะ ทุกคนนะงานนี้นะคะ ไม่ได้มีปอเปียะคนเดียวนะคะ มีน้องนางงามที่กำลังจะดังแบบระดับประเทศด้วยนะคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยพลอยนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
หน้ามีความฟ้าใสอยู่นะเบาๆ
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
Road to Miss Grand
สระบุรีค่ะ
โอเคค่ะ และอีกหนึ่งคนตอนนั้นนึกว่าใครที่อแมนดา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พีชอลิชาแสงโชติค่ะ Road to Miss Grand ลำพูนลำปางค่ะ
และปอเปียะพัสนันสุวรรณกาสกุล Road to Miss แต่ในคลิปเราจะไปตูดเสียงนะคะ เพื่อให้คนเดาว่าปอเปียะจะ Road to อะไรเวทีไหนนะคะพี่เลี้ยงปอเปียะค่ะ อยากรู้ทำไมถึงแบบเชื่อมั่นในตัวปอเปียะ
เพราะว่าเพราะว่านางพัฒนาไวมากหลังจากที่แบบคุยกันดีลประมาณสามชั่วโมงวันนั้นนะปรับทัศนคติใดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นอ่ะนางไปปฏิบัติการ renovate ตัวเองใช้คำว่า renovate เลยนะจ๊ะเออแล้ววันนี้เจอกันวันแรกหลังจากที่แบบได้เจอกันวันนั้น เปลี่ยนแปลงเยอะมาก เราบอกว่าบ้านเราอ่ะคือต้องโทนดาราด้วยนางงามด้วยนางไปปรับจริงๆด้วยดูสิ
นี่แค่ปรับใน level beginner นะคะ คือจริงๆอ่ะปอเปียก็ไป ออกกำลังกายน้ำหนักลงจาก ห้าสิบสี่ เหลือตอนนี้เหลือ สี่สิบเก้า แล้วนะคะ เมื่อเช้าชั่งเหลือ สี่สิบแปด นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้กินอะไรนะคะ
passion นางแรงมากบอกเลยว่าเชียร์สนุก
น้ำเปล่าสักขวดยังไม่กล้ากินเพราะกลัวเดี๋ยวถ่ายแบบแล้วพุงป่อง แล้วก็ไปเรียนเรื่องไม้มาแล้วนะคะกับ นะคะ อันนี้ก็ต้องชื่นชมคุณนะคะที่ดึง strength ของปอเปียะออกมาได้อย่างเยอะมาก จริงๆเดี๋ยวปอเปียะก็จะมี plan ไปทำขากรรไกรบนและล่างนะคะ เพราะว่าขากรรไกรสองข้างไม่เท่ากันนะคะ คือวันที่เรารับมงเนี่ยต้องเป็นวันที่เราแบบสวยที่สุด
นี่ไง
สวยที่สุดหน้าประหนึ่ง
เออเป็นอะไรนะ เรายังไม่ต้องบอกไม่งั้นนะเขาจะรู้ว่าเราเล่นเกมอะไรบ้าง
เอาเหรอ
เล่น
โอเค โอเค เดี๋ยวจะไปตูดนะคะว่าหน้าเราจะเหมือนใครนะคะอ่ะศัลยกรรมใหญ่เดือนหน้า
รอติดตาม
โอเคได้เลย
อีกกี่ปีค่อยว่ากัน
ใครวะ
ไม่ปีหน้าก็อีกสองปีอะอะแต่ว่าเราเตรียมตัวข้ามปีเลยนะคะ ตอนแรกผมดำตอนนี้ผมทองแล้ว เหมือนได้กลิ่นเงินนะคะ เงินจะได้แบบประมาณ ยี่สิบ ล้านหรือเปล่า
มีเปอร์เซ็นต์พาปอเปี๊ยะไปเลี้ยงข้าว มื้อใหญ่ๆโอมากาเสะ
จะเป็นช่างภาพมือทองแล้วเอาวันนี้คอนเซปต์แรกของการถ่ายภาพก็คือจะเป็นเจ้าหญิง
อ่าที่เหลือความ
ในเรื่องของความเป็นเจ้าหญิงเนี่ย inner ของนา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 งแบบหรือว่านางงามเนี่ยควรจะต้องส่งมาหาช่างภาพส่งมาหากล้องยังไงบ้างคะ
ก่อนอื่นต้องแบบว่า
วางเก้าอี้ก่อนค่ะก่อนอื่นต้องวางเก้าอี้ก่อนค่ะ
คือคือต้องคิดว่าตัวเองเป็นก่อนเหมือน
เป็นเจ้าหญิง
อ่าเสื้อผ้าหน้าผมต้องใช่สร้าง inner ให้ตัวเอง
สามัญชนคนธรรมดา เราก็ลูกพญานาหมื่นอันนี้ดูจะเป็นนางร้ายละ เอากลับมาเป็นเจ้าหญิงนะคะ
เดี๋ยวลองดูดีกว่าว่าออกมาเป็นยังไง
พี่บอกเวียหน้าเด็กขึ้นมาก คือเด็กเด็กกว่าหนูแล้วอะ
ใครอายุพี่หน่อย
แต่แบบหน้าดูแบบ ยี่สิบเจ็ดอะคุณแม่ เด็กมากเด็กมากเลย
นะแต่วันที่ด้านหน้าเด็กเกินก็ไม่ดีนะ คนก็จะคิดว่าแบบเราดูไม่มี potential เราดูไม่มีความเป็นผู้นำไม่ดีมีร้ายเนี่ยอะไรไม่ดี
ไม่จริงสวยแล้วเนี่ยสวยเลย
นี่ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนทรงผมกันนะคะ ตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะลินจีนะคะพิมพิชานะคะ หรือว่าใครนะคะอยากจะดูผลงานนะคะ สามารถติดตามได้นะคะที่พิมพิชาแฮร์นะคะ
ทำมาแล้วนะคะ หลายคนมากไม่ว่าจะเป็น
ฟาวลาหาค่ะ พี่พิมจิราค่ะ พี่พัชชาพลอยค่ะ หรือล่าสุดนะคะ พี่แพรวานะคะมิสแกรนด์เลยนะคะ
รู้สึกยังไงบ้างนะคะที่แบบทำคนมงมาหลายคนแล้วแบบแบบเหมือนเป็นแบบลูกเจี๊ยบลูกออด
ตื่นเต้นค่ะแล้วก็ดีใจ เพราะว่าทุกๆ ครั้งที่ได้ทำผมนะคะ มันคือผลงานที่ลินจีนะคะ อยากจะออกให้มันออกมาได้ดีมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นผลงานเราแล้วก็ผมเนี่ยก็ต้องส่งตัวน้องนางงามด้วยเช่นเดียวกันค่ะอาทิเช่นหน้าส่งผม ผมส่งหน้าค่ะ
หน้าต้องส่งผมผมต้องส่งหน้าด้วยนะคะให้พี่ลินจีวิเคราะห์ถ้าบอกเปียลงเวที เปอร์เซ็นต์ที่จะมงกี่เปอร์เซ็นต์คะ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์เราก็ต้องดูกันหน้างานนะเอาจริงๆ ตามหลักตามความเป็นจริง
แต่จริงๆอ่ะเวทีเนี้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆนะเวทีที่ปอเปียะจะไปลงอ่ะเอาจริงๆเราต้องศึกษาเยอะมากเลย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่มีอะไรที่ยากเกินไปถ้าเกิดว่าเรามีสตินะคะอันนี้คือพูดตามตรงเลยอันนี้อาจจะฟังดูแบบ cliché ดูเป็นธรรมะมากสำหรับปอเปียะนะไม่ว่าจะทำงานยากอะไรก็ตามหรือว่าสิ่งที่เราไม่เคยทำอ่ะสิ่งที่จะทำให้ปอเปียะไม่กลัวแล้วถ้าบอกมาได้ดีอ่ะคือการฝึกฝนตัวเองนะคะ อย่างที่ฝรั่งเขาบอกว่า practice make perfect นอกจากการฝึกฝนนะเนี่ยคือต้องมีสติด้วยเวลาอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นบนเวที เกิดสมมติเราเดินอยู่ คนไปกรีดคนอื่นอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่เราอ่ะเราต้องห้ามหลุดโฟกัส เราต้องยังคงรักษาความมั่นใจ หน้า เราต้องยังคงพุ่งตรงไปข้างหน้าที่กรรมการเราก็ต้องเดินอย่างให้มีสติ ไม่ใช่เดินจากสิ่งที่เราฝึกฝนนะฝึกซ้อมมาอย่างเดียวเลย โดยที่แบบไม่ได้มองทางข้างหน้าว่ามีลูกปัดเม็ดเบ้อเริ่มเทิ่มหล่นอยู่ เราก็สะดุดล้มได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งนะ คือการไปประกวดอะปอเปียะไม่ได้ไปแบบเพื่อที่อยากจะได้มงหรืออยากจะไปได้อะไร แต่ปอเปียะจะไปในฐานะของการเป็นผู้ให้ด้วย ถ้าเราได้มงเนี้ยเราจะทำอะไรตอบแทนกับเวทีนี้ เราจะให้อะไรในระหว่างการประกวดกับสังคม เราจะทำคอนเทนต์อะไรเพื่อให้คนได้รับประโยชน์จากการระหว่างทางที่เราประกวดอยู่นะคะ ซึ่งก็ต้องรอติดตามกันนะคะ อย่างตอนนี้ปอเปียะก็ทำแบบเบื้องหลังให้คนได้เห็นนะว่าการมันจะมาเป็นนางงามคือแบบมันต้องเจออะไรบ้างนะคะ นี่ก็คือขั้นตอนแรกนะคะ จริงๆอ่ะเดี๋ยวจะซอยเป็น chapter chapter ให้ทุกคนได้ดูเลยนะคะ ว่าในแต่ละ chapter เนี่ยปอเปียะต้องเจออะไรบ้างเรียนอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าปะเดี๋ยวไปเจอตอนทำผมเสร็จแล้ว อ่ะให้ดูภาพรวมตัวเองก่อน ชุดแบบปักตาแตกมาก จึ้งใจมาก ตอนนี้นะคะกำลังเติมหน้ากับพี่โจค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ผลงานที่ดังเปรี้ยงสร้างชื่อเสียงให้กับพี่โจมากที่สุดคือการแต่งหน้าให้ใครคะ
แต่งให้พี่พิมจิ
พิมจิรา
ใช่
นอสวยมากนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาดูนะคะว่าปอเปียะจะแบบสวยเหมือนพิมจิหรือเปล่า
ใช่
<laughs> การแต่งหน้าสำหรับการถ่ายงาน portrait เนี่ยถือว่ายากหรือว่าง่ายกว่าการแต่งหน้าออกงานไหมคะ
เอาจริงยากกว่านะเพราะว่ามันต้องเจอไฟเจอแฟลช
เจอไฟเจอแฟลชเจอกล้อง
ใช่
อืม
มันแบบว่า รายละเอียดผิวมันต่างกัน
อืม ยิ่งกล้องของพี่แทนมงลงอ่ะ resolution สูงมาก คือถ้ารายละเอียดแบบหน้าเนยอย่างเงี้ย
ใช่
เราแต่งหน้าไม่ละเอียดอ่ะ คือจะเห็นเลยเติมอะไรอีกไหมไม่เติม
ใช่
สวยแล้วเนาะ
สวยแล้ว
โอเค และนี่ก็คือชุดทั้งหมดนะคะสำหรับกองถ่าย production ในวันนี้นะคะ ปักละเอียดมากเป็นแนวโทนสีฟ้า แล้วก็มีสีเงินด้วยนะคะ ขอบคุณชุดจากสีวาลัยแล้วก็แบรนด์เจียวกาเรตดีไซน์นะคะ อันนี้จะให้ดูนะคะ what's in my bag นะคะ เวลาปอเปียะไปงานหรือถ่ายแบบเนี่ย ก็จะต้องมาใช้กระเป๋าจาก ซี พี เอ Bag นะคะ ขอบคุณด้วยนะคะ พี่อูมผู้สนับผู้ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนของ Miss Grand นะคะ แล้วก็อีกหลายเวทีเลยนะคะ มาดูว่าในกระเป๋าปอเปียะพกอะไรบ้างนะคะ หนึ่งเลยก็คือรองเท้าโจโจ้ปราเกสนะคะ นี่ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ แล้วก็รองเท้าแบรนด์ไทยลาวิชนะคะ อันนี้หลายคนบอกว่าอยากให้ปอเปียะรีวิวมากเลย เป็นรองเท้าจากทีมภูเก็ตนะคะ อันนี้ก็คือแบบแบรนด์คนไทยเองนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้แบบใช้ลาวิชในการถ่ายแบบเดี๋ยวจะแกะออกมาให้ดูนะคะ ต่างหูชาแนล ต่างหูของ ชายคอลเลกชันนะคะยายชายเอง พี่เลี้ยงของชาลอตมาริมาในถุงก๊อบแก๊ปวันนี้ผ้าเช็ดตัวนะคะ พี่แทนบอกว่าให้เตรียมมา คุณแทนค่ะให้ปอเปียะเตรียมผ้าเช็ดตัวมาทำไมก็ไม่รู้ วันนี้จะต้องมีอะไรพิสดารแน่เลยอ่ะอ่ะปอเปียะก็เตรียมมานะคะ อันนี้ยัดไปก่อนกระโดดน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นกางเกงในนะคะ สีเนื้อ see-through เข้ากับสีผิวปอเปียะเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเมคอัพรีมูเวอร์นะคะ แบบเวลาเหตุฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ย เวลาแบบเราต้อง paint ตัวหรืออะไรใดๆ ก็เช็ดออกล้างได้คอนแทคเลนส์ต่างๆ แล้วก็น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์เวลาเราจะกลับบ้านเนาะที่ชาร์จแบตมือถือ โฟมล้างหน้า เนื่องจากพี่แทนบอกว่าวันนี้ต้องแบบว่าหน้าเลอะ <laughs> ก็เตรียมโฟมล้างหน้ามาก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้นี่ไม่ได้tie-in นะ อันนี้คือกินจริง ๆ นะคะ ปลาชิงช้างอบกรอบนะคะ จากร้านตู้กับข้าวนะคะ ขอบคุณทีมภูเก็ตนะคะ ที่ส่งมาให้ปอเปียะทานตั้งแต่ตอนที่ปอเปียะรถชนนะคะ แล้วก็พักฟื้นนะคะ อร่อยจริงนะ ทุกคนไปสั่งในตะกร้าได้นะคะ เตรียมช้อนมาไว้กินด้วย แล้วก็สุดท้ายนะคะ น้ำหอมเลลาโบค่ะปอเปียะใช้ Santal สามสิบสาม นะคะแล้วน้ำหอมก็เป็นอะไรที่สำคัญเหมือนกันนะ มันช่วยเสริมบุคลิกภาพของเรานะคะ แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับเราด้วย ยังมีอีกค่ะ กระเป๋าแต่งหน้า อันนี้เหมือนต้องทำคลิปแยกอีกปะเพราะว่ากระเป๋าแต่งหน้าเนี่ยคือแบบก็เป็นอะไรที่พกเยอะมาพอสมควรค่ะ แล้วก็กระบอกแปรง palette ตา พี พี The Cosmetic เหมาะกับการแบบว่าแต่งหน้าแบบลุคเจ้าหญิง ลุคเจ้าสาว แล้วก็ลุคนางงามมาก วันนี้ปอเปียะก็ใช้มานะคะ ทุกครั้งเนี่ยเวลาที่ปอเปียะจะต้องถ่ายแบบอ่ะก็จะต้องถามช่างภาพแต่กี้ถามละ director ของวันนี้นะคะ เราวันนี้ต้องมาถามช่างภาพดีกว่าว่าคาดหวังกับนางแบบอย่างไรบ้าง
คือชัดเข้าใจได้แบบว่าดูปุ๊บมันไม่ได้ผ่านไปเลยมันเออสวยแล้วไงต่อเนี่ยมันไม่ใช่แค่รูปสวยเออผ่านไปสวยดีว่ะแค่นั้นแค่สวยเฉยๆใครก็ทำได้ระดับปอเปี๊ยะมันต้องแบบว่า
ระดับปอเปียะต้องยังไง โอ้โหระดับปอเปียะคือยังไงฮะ
มันต้องมี ความหมายลึกซึ้งลงไปอีก
นี่จะให้ดูหน้าเซตนะคะ นี่เขาก็เริ่มเซตไฟต่างๆ ตอนนี้นะคะ กำลังเปลี่ยนรองเท้าใหม่ ใส่ลาวิชนะคะ สรุปคนคิดว่าเราไปลงภาคใต้แน่เลยอะ
ใช่ ยอมให้ดูสั้นลง
รองเท้านะคะ จากลาวิชนะคะ ทุกคนว่าเป็นไงกี่คะแนนเราได้แบบ best shot กันยัง ใส่มากพี่สวย inner ได้ แต่ว่ามือมือสูงไปใช่ไหม
ชอบหนังหน้านี้นะ
เออ มันไปด้วยกันนะพี่โตเนาะ เคยถ่ายในสตูแบบจริงจังแบบนี้
ไม่เลย ส่วนมากก็จะแบบลองไฟแล้วก็งานลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณพระแพง สวยมากแล้วผมอ่ะเหมือนฉันใช้ผมร่วมกันอ่ะตอนนี้นะคะเปลี่ยนทรงผมแล้วนะคะเป็นทรงหางม้าเฮ้ยไม่มีหางม้าเป็นรวบนะคะ กระโหลกหน้าต้องสวยนะคะจากการเป็นนางงามเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันนะคะว่าชุดเราอะชุดที่สองจะเป็นยังไงนะคะวิก่อนจะไปดูอะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องปอเปียด้วยนะคะ ในโปรชุดที่สองของปอเปียนะคะนี่ สีน้ำเงินฟ้า ใดๆนะคะสื่อถึงความเป็นทะเลทะเลอีกแล้วยังไงเล่าจะไปลงจังหวัดที่มีทะเลหรือเปล่า รูปนี้สวยยังไงนะคะมันสวยเพราะว่าองค์ประกอบยังไงนะคะ
ประกอบก็คือโครงหน้ามุม เนี่ยเห็นไหมปึ๊บตาเนี่ยก็คือมันก็จือปากอะไรอย่างเงี้ยมันเข้าแบบ
ตาปากไปด้วยกัน
ใช่
เอาล่ะสบายใจแล้วรูปผ่านแล้วค่ะในระยะเวลาอันสั้นนะคะคนต่อไปนะคะต้องกดดันแน่นอนนะคะผู้เข้าประกวดจะเปิดตัว
ครั้งต่อไปหนูจะให้นานกว่าเดิมค่ะ
โอ้สวยมากแต่งหน้าโดยสรัญญาผมโดยสรัญญา
รวบหมดเลย
อยากจะบอกว่าสิ่งที่ต้องแลกมาในวันนี้นะคะคือเลือดเลือดนะคะทุกคนไม่ได้บอกว่าชุดเขาทำมาไม่ดีนะท่าโพสของเราในที่ท่าแบบต้องเดินแล้วก็ถอยเดินถอยอ่ะมันก็เลยมีการขูดท่าเดินอย่างเงี้ยแล้วก็ถอยท่าเดินอย่างเงี้ยคนอื่นเขาถ่ายกันสองเซตกันเสร็จแล้วอ่ะคนนี้ยังไม่เสร็จแรกเลยอ่ะจะเอามงเลยปะไทยแลนด์เนี่ยเนี่ย
ให้เลยว่าเอาเลยนะพูดตรง
ไม่ให้หรอกไม่ให้ง่ายๆหรอก
สวยขนาดนี้ผมเยอะขนาดนี้
โอ้โหพูดสิฉันจะมาเอามง <laughs> ทำไมคะเพราะว่าคุณแม่เสียตังค์สี่แสนบาทตังค์ให้เราไปเรียนที่แคนาดาแล้วเราไม่ยอมไปแม่ตอนนี้แม่รู้สึกยังไงบ้างคะน้ำตาตกในป่ะคะแม่ต้องเอามาให้ได้นะคะลูกแม่หนูจะบอกว่าเงินทองของภายนอกค่ะเรายังไงเราก็หาได้ค่ะเป็นนางงามก็หาเงินได้ค่ะ อุ้มทวีพรมีนารินา อิงฟ้าวราหาชาลอตออสตินทุกคนคือรายได้หลักล้านต่อเดือนทุกคนค่ะพูดเลย เป็นมงรองก็ได้หลักรายได้หลักล้านนะคะคุณคุณแม่คุณแม่มีกำลังใจมากขึ้นไหมคะ สู้ๆนะคะสู้ๆไหนไหนไหน ไหน ไหน โอ้โห เศร้าเห็นพวกเขาประกวดแบบนี้แล้วรู้สึกเศร้า แกเขาตายใจว่าแบบอุ้ยเรากลัวเขาเขาสวยจังเลยเราประมาทเขาแต่จริงๆปอเปียไม่กลัวใครค่ะ
อ๋อ นั่นแหละ มืออย่าเกรงมืออย่าเกรง
ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอรูปนี้อยู่เหรอ
อ๋อ ระวังมือมือ
นี่นะคะพี่เลี้ยงนะคะแบบกำกับสูตรใส่ใจมากต่อไปถ่ายสามคนนั้นนะคะ ส้มๆบอกว่าไงนะ
ใส่ชุดหนูก็ต้องมงอยู่แล้วปะ
แน่นอน
ชุดนี้เขาเหมาะกับมงอยู่แล้วค่ะ
มาวันนี้เห็นอะไรในตัวปอเปียบ้างคะ
ปรับความเป็นนางงามมากขึ้น
ให้มีความเป็นนางงามมากขึ้น
ใช่ สองก็คือมือเนี่ยแบบแก้ไม่ได้เลย
มือกบมือกบเวลาถ่ายรูป
มาก
แล้วก็มีช่วงหนึ่งอะมือพระพุทธรูปมาก
ตอนที่แบบอะไรใช่
แล้วก็อยากให้นิ่งเรื่องของการ pose
ได้ค่ะ
inner มันต้องบวกกับ emotion บางมุมเมื่อกี้สวยมากคนสามารถใช้กับบนเวทีเมื่อกี้ได้ชี้ละมุมมุมไหนที่แบบเมื่อกี้แล้วก็ได้อัดคลิปเรียบร้อยแล้ว จริงเหรอใช่ สิ่งที่แบบต้องแก้ไขด่วนที่สุดเรื่องของการ posture มือ อืมตอนนี้เริ่มปรับเป็นนางงามมากขึ้นละ แต่ว่าก็ยัง ยังต้องมีความ beauty queen เพิ่มขึ้นมาละเพราะว่ามันจะดูแบวเกินไป
ตอนนี้ใช่เพราะว่าลุคเราอ่ะจะดูแบบเน็ตไอดอล
ใช่
creator สาวสู้หลังชนฝาค่ะ วันนี้ทุกคำติชมจะไปปรับปรุงด้วยนะคะ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ปอเปียะหน่อยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ช่อง PP The Creative ด้วยนะคะ แล้วค่ะ บ๊ายบาย ที่ได้ร่วมงานกับน้องพลอยแล้วก็น้องพีชนะคะ Road to
สระบุรี
และ
ลำพูนลำปาง
โอเค Road to
คอนเซ็ปต์คือสาม P ไม่ใช่ปอเปี๊ยะพีชแล้วก็พลอยพลอยนะสามป้า
แต่ P ของ ไม่มีคนไหนที่ไม่ได้มงนะ
ใช่
พัชชาพลอยหนึ่ง
กิมจิ
พิมจิหนึ่งอ่ะ
พี่ฟ้า
พี่ฟ้า ใช่เพราะว่าอิงฟ้าเอาทวิตไปแล้วบอกว่าชื่อเล่นจริงๆชื่อพี่ฟ้า อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนเรียก